วันนี้นำเสนอเมนูไข่เจียวหมูสับนะครับ เชิญรับชมครับ ส่วนประกอบก็มีไข่2ฟอง หมูสับ1ห่อ ขิง แล้วก็ต้นหอม ตอกไข่ใส่ในชาม ตีให้เข้ากัน ใส่ซอสฝาเขียว ใส่หมูสับ ใส่ขิง ใส่ต้นหอมลงไปนิดหน่อย เติมน้ำเล็กน้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทอดนะครับ จุดไฟ เอากระทะตั้ง ใส่น้ำมันหมูลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ของเราลงไป ปล่อยให้ไข่เซ็ตตัวสักพัก พอไข่ด้านล่างเหลืองแล้ว ก็จะพลิกนะครับ พลิกอีกครั้ง เพื่อให้ไข่สุก พลิกอีกครั้ง เช็คดูว่าไข่สุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ไข่ก็เริ่มสุกดีแล้ว พลิกอีกครั้ง ด้านนี้ก็สุกดีเหมือนกัน เราก็จะเร่งไฟขึ้นนิดนึง เพื่อไล่น้ำมัน เสร็จแล้วเราก็จะเอาขึ้นเลยนะครับ นี่ครับไข่เจียวหมูสับ ใส่ขิงของเรา จัดจานเสร็จแล้วนะครับ ไข่เจียวหมูสับของเราก็น่าทานมากเลย กินคู่กับผัดไทยที่ทำเมื่อวานนี้นะครับ กินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ